พรุ่งนี้แม่สาไปศาล มีนัดคดีอะไรคะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
พูดถึงเมื่อเช้านะเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อเช้าหรอก ตอนแรกคิดว่าพี่โจจะขึ้นไลฟ์แต่ดูแล้วก็คือพี่โจไม่ขึ้นก็ เราก็ขึ้นกันสวยปากหวานนะพี่กำปุ่นนะ เห็นพี่ทนายพูดถึงว่ามีคนปล่อยข่าวว่าอะไรนะแม่สาเอาที่โฉนดไปตีราคาไปประเมินราคาไว้ประกันตัวใช่ไหมคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะท็อปสวัสดีครับ เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่เรามีคดีความอ่ะเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมไว้ให้ตัวเองทุกๆอย่างเลยมีกดแล้ว <laughs> พี่ธนูทวยสวัสดีค่ะ มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอถ้าเรามีคดีความใช่ไหมคะเราก็ต้องไปเตรียมตัวเตรียมความพร้อมไว้ให้ตัวเองป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ตัวเองอยู่ในพื้นที่ที่มันปลอดภัยมากที่สุดอะนะแม่สาว่าแม่สาก็ไม่ทำผิดอะไรนะ เรามีคดีความเราก็ต้องเตรียมอะนะ ไม่ใช่แบบไปนั่งยองๆใต้ถุนแล้วทีนี้ก็ค่อยแบบแม่ โอนตังมาหน่อยเนี่ยนานแล้วนะนานแล้วนะ แม่สาตัวคนเดียวค่ะแม่สาก็เตรียมพร้อมก็มีพี่ๆน้องๆที่อยู่ด้วยกันที่อยู่ข้างนอกนอกบ้านนะก็มีแต่พี่ๆที่อยู่กันตรงนี้แหละค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆบ้างก็มีป้าถอนช่างวายแจ๊ส 3-4 คนที่อยู่ข้างนอกนะคะ นะ แล้วก็เตรียมไว้ไม่ได้ให้ใครเดือดร้อนอะไรเรามีที่ก็ที่ของเราไม่ใช่ที่ของคนอื่นใช่ไหมคะ นะ มีที่ก็ที่ของเราบ้านก็บ้านเราถ้าเป็นต้องใช้เงินใช้ทองอะไรก็ใช้ของเรา ไม่เห็นว่าเราจะต้องไปประกาศบอกใครหรือจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะแม่สาคิดว่าเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็เลยไม่ได้คิดอะไรไม่จำเป็นต้องออกมาโพธนาใช่ไหมคะใครมีคดีความมันก็ต้องหาไว้ทั้งนั้นแหละนะถ้าใครไม่เตรียมถ้าใครไม่หาก็จะต้องเป็นแบบนั้น ใช่ถ้าเอาของคนอื่นมาแหละแปลกค่ะพี่ตองนะน้องคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากนะที่เราต้องเตรียมเรามีคดีความเรารู้ตัวใช่ไหมคะเขาไม่ได้จับเราเผาขนแบบให้เราหาไม่ทันสักที่ไหนเราใช่ไหม ตำรวจเขาแจ้งข้อหาเราไปให้ปากคำกว่าจะถึงอัยการกว่าจะถึงศาลใช่ไหมคะเขามีเวลาให้เราเตรียมตัวเยอะเลยเพราะฉะนั้น เราจะทำให้ตัวเองลำบากทำไมล่ะคะใช่ไหม ไม่มีเงินก็หาเงินไปเรามีที่ดินเราก็ทำไปตามนั้นนะตามขั้นตอน เขาไม่ได้จับเราเผาจับมัดจับเผาซัดล็อกตัวซะทีเดียวใช่ไหมคะเรามีคดีเราก็เตรียมตัวเราก็เตรียมไปว่าอันนี้เราก็ควรหาไว้นะเผื่อตรงนั้นเผื่อตรงนี้ใช่ไหมเราต้องทำไว้แล้วที่มันก็เป็นของเราด้วยนะ เงินทองหากินหาใช้เราก็หาของเราไปเองไม่เห็นว่าจะต้องมาประกาศเลย ใช่ไหม หรือว่าเราจะรอให้วันนั้นมันมาถึงที่แล้วค่อยเตรียมแม่สาไม่เป็นแบบนั้นนะคะมีก็ต้องเตรียมไม่มีก็ต้องหา นะ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว พี่ไอเวียสวัสดีค่ะ พี่จิรสาพี่อนิสาสวัสดีค่ะ เป็นเรื่องปกติมากๆเลย นะจะรอให้แม่ยานโอนมาจาก ปารีสก็คงไม่ทันใช่ไหม <laughs> แม่โอนมาให้หน่อยตอนเนี้ยถูกล็อกตัวอยู่เนี่ยใต้ถุนก็คงไม่ทันนะคะพี่นาสวัสดีค่ะพี่จิติมาสวัสดีค่ะพี่วัฒนาสวัสดีค่ะ ฮะ อะไรโอ้ยมาฮอดบ้านแล้วคิดฮอดคิดฮอดพี่วัฒนา มาแต่ใส ไปเที่ยวมาใช่ไหมคะพี่วัฒนาจำได้ว่าตอนนั้นพี่ไปไหนมานะ ฮอดบ้านแล้วเดินทางปลอดภัยพี่จันทนาสวัสดีค่ะ พร้อมเล่นเกมยังอ่ะยายหนอมสวัสดีค่ะพี่จีน้องทักไปแล้วนะพี่อนุรักษ์พี่นีออน ตอนนี้คนดู196คนขออีก4คน ถ้ามี4คนนะเดี๋ยวจะเล่นเกมพี่มิสวัสดีค่ะ ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ให้ก่อนเร็ว ถ้าคนกดไลค์ถึง100จะแจกกางเกง ไปกทมเพิ่งมาจ้าพี่วัฒนา เปิดหน้ายางหรือยังเปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว พี่โบราณพร้อมเล่นเกมแล้ว <laughs> ไอ้เขียดน้อยอยู่ไหนวะเขียดน้อยมาเล่นเกมสิเขียด มีกางเกงอยู่57ตัวนะคะ มีกางเกงแจกอยู่57ตัวแต่จะแจก50นะคะ จะแจก50อีก7ตัวเอาไว้เล่น งุบงิบเล่นกับเพื่อนๆตอนขับรถแล้วกันตอนเซ็งๆ <laughs> อีก7ตัวเอาไว้แอบเล่นตอนเย็นๆนะตอนนี้เล่นแค่50ตัวฮะมาผมช่วยหาให้ประกาศพี่ FC ใครลงมาช่วยคนละพันโอ้ย ตอนนี้แม่สามี FC อยู่ 70,000 นะขอคนละ2บาทพอ <laughs> เอาแบบนี้ไหม ฮะพงเอาแบบนี้ไหม FC คะตอนนี้มี FC อยู่ 70,000 กว่าคนนะขอคนละ2บาทค่ะ แบบนี้ดีไหมพง แค่คนละ2บาทชีวิตก็จะราบรื่นแล้วพี่สงกรานต์สวัสดีค่ะไม่ขอมากละขอคนละ2บาทอะต้องแบบนี้ไหม <laughs> ใช่ไหม เราหาเองนี่มันดูไม่ดีใช่ไหมคะมันดูแบบ ดูไม่มีค่านะดูแบบ แย่ใช่ไหมคะดูทำเหมือนว่าเรารู้สึกแย่ใช่ไหมที่แบบว่าเราเอาที่ของเราไปประเมินเองนะเอาไปประเมินนะไม่ได้ไปจำนองนะ <laughs> พี่ละอองให้5บาทอุ้ยน่ารัก <laughs> น่ารักแท้เมื่อวานเปิดเพลงไม่รู้ใครโอนตังมาให้100บาท <laughs> ไหนคนกดไลค์ยังไม่ถึง100เลยอ้าวคนลงเหลือ189โอเคโอเค ถ้าคนลงกว่านี้อีกจะแจกแล้วนะจะได้แบบได้หลายๆคนไงได้แบบว่าได้ทุกคนไงคะ โอ้โหพี่กำปุ่นเรียกอันอันเชียวนะ เดี๋ยวเธอเป็นพี่น้องกันใช่ไหมเดี๋ยวจะจัดการเก็บไว้เลยคนนึงเนี่ยพี่บุษกรสวัสดีค่ะไอจีพร้อมนะ โอ้ยายหนอมให้50บาทน่ารักมากเลย ยายหนอมน่ารัก ช่างวาเล่นเกมช่างวาช่างวาพร้อมไหมพรุ่งนี้ ว่าจะทักไลน์ไปบอกแต่ยังไม่ได้ทักพร้อมไหมโอเคไหมพรุ่งนี้พร้อมไหมพร้อมไหม โอเคไหม ท็อปต้องแคปแล้ว ประกาศโดยทั่วกันนะคะ จ้าขอบคุณค่ะ ป้าถอนพร้อม ประกาศโดยทั่วกันตอนนี้กุลามี FC อยู่ 70,000 กว่า ขอเงินคนละ2 บาท <laughs> ท็อปแคปเลยขอเงินคนละ2 บาท ให้ถือใจซูสา เอา พรุ่งนี้วันที่ 25 นะคะคำถามมีอยู่ว่ามาแล้วนะมาแล้วนะอู้คนกดไลค์ถึง100แล้ว101แล้วมาคำถามช่างวาเตรียมบอกไม่แดงมาเตรียมโทรศัพท์มาด้วยตอนนี้เที่ยง พักเที่ยงนะ เตรียมมาเลย คำถามที่1กี่รางวัลดีนะมีอยู่50รางวัล จะแบ่งเป็นเท่าไหร่ดีหวะ20 20 20 20 10 20 20 10นะอีก7รางวัลแม่สาเอาไว้เล่นตอนในช่องเพลงนะคะอีก7รางวัลนะทั้งหมดมีอยู่57รางวัล นะแล้วก็เมื่อวานเล่นไป9รางวัลกับพี่ๆที่อยู่ในช่องเพลงนะคะ แบ่งเป็น3ค่ะแบ่งเป็น3ส่วน20 20 10นะอีก7เอาไว้เล่นตอนเย็นใครตามไปก็เห็น ยังไม่เห็นป้าถอนเลยพี่พัชยาป้าถอนไม่ได้เข้ามาในนี้ค่ะน้องคุยกับป้าถอนหลังบ้านชวนป้าถอนไปเจอพี่แนนด้วย แล้วก็ชวนป้าถอนไปพรุ่งนี้ด้วย คุยกันหลังบ้านนะ นั่นแหละตอนนี้ก็ FC ก็ใจจดใจจ่อจะเล่นเกมกันแล้วนะคะคำถามที่1มีอยู่ว่า <laughs> 20รางวัลนะคำถามที่1มีอยู่ว่า พรุ่งนี้แม่สาไปศาล มีนัดคดีอะไรคะ
เหนื่อยใจแทน